การตลาดธุรกิจ e-Commerce การทำธุรกิจ e-Commerce ต้องเข้าใจหลักการตลาดเพื่อให้ผู้ทำการค้าบนอินเทอร์เน็ต สามารถอยู่รอด และสามารถสร้างรายได้เป็นผลตอบแทนที่ดีค่ะ หลักการตลาด 6P ของ e-Commerce 1. Product แบ่งได้เป็น 2 ประเภท 1. สินค้าดิจิทัล Digital Product เช่น ซอฟต์แวร์ เพลง หนังสือดิจิทัล ซึ่งส่งสินค้าได้โดยผ่านอินเทอร์เน็ต 2. สินค้าที่ไม่ใช่ดิจิทัล Physical Product เช่น เสื้อผ้า เครื่องประดับ ซึ่งต้องมีการจัดส่งผ่านช่องทางการขนส่งให้ถึงมือผู้ซื้อ การค้าทางออนไลน์ ลูกค้าไม่สามารถเลือกสินค้าได้ก่อน จะได้แต่เพียงแค่ดูรูปภาพและคำบรรยาย เราต้องให้ภาพที่ชัดเจนและรายละเอียดของสินค้า เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจให้มากที่สุด แต่ต้องไม่เกินความจริง รูปภาพชัดเจน ไม่มัว มืดดำ วางตำแหน่งภาพสมดุล มีทั้งขนาด Preview และ Full หากเป็นสินค้าบริการ ต้องให้เห็นส่วนสำคัญของการบริการที่มีระดับ มีคุณภาพ บรรยากาศที่ดี การเขียนข้อความบรรยาย ต้องเขียนให้กระชับได้ใจความ และเชิญชวนค่ะ